กูกดผิดเออนี่เซิร์ฟกู
อย่า live stream เลยนะเดี๋ยวมีคนมาดู
ลองเองลองเข้ามาช่องข้าดีว่ามัน live stream ว่ะข้าอยากรู้ ข้า
ช่องอะไรชื่ออะไรยังไม่รู้เลย นี่ดูฝีมือที่บ๊อบทำไว้
ทำอะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
กูวิ่งไล่ลูกบวชเลยนะเขาเนี่ย
ก็ live stream เมื่อกี้นี่
เหรอ แป๊บหนึ่งนะ
ตื้อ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 
นี่สัตว์ ฆ่าล้างโคตร ทีมกูชนะเว้ย ซามูไรชนะ
อ๋อไอเกมนี้โอ้
อะไรเกมอะไร
ที่เล่นอยู่ใช่ปะ
เกมอะไรอะ
ซามูไรที่มีสามเผ่าพันธุ์อ่ะ
เกมอะไรวะ
ฟาวคาโน
ของงั้นเออ
อะไร ฟาวคาโนอะไรมึงเกมอะไร อะอะไรคือฟาวคาโน
ช่างแม่ง
อธิบายอธิบายหน่อยอธิบายหน่อย ฟาวคาโนคืออะไร
ก็เป็นเกมใหม่ไง
อะไร อะไรก็ได้ดูแล้ว
กูไม่รู้จักฟาว กูไม่รู้จักฟาวคาโน รู้จักแต่ฟอร์โฮโน
เออฟาวโคโนอ่ะ เกมเหี้ยอะไรนั่นอ่ะ
มึงมั่วกูจะเอาเกมนี้ให้ได้เลย
เอาที่สบายใจ
จะซื้อเกมเนี้ย
อืม
มันเล่นไม่ได้ไอเวนเอ้ย ไอซัดละเลว
รดน้ำรดน้ำ ปุ๊ live Stardew Valley อยู่อย่าลืม ซับแนว
เอ้ย
อ่ะ
กูด้วย
เย็ดเค
โอเคเดี๋ยว
ไม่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 ซับไม่ซับ
กูจะไม่เข้าไปดู
ไอสัตว์
เพราะว่าแนวมึงมันกะโหลกกะลามากอะ
แม่เย็ด
เจ๋ง
นี่เพื่อนกูหรือเปล่า
ไหนขอดู channel หน่อย
เออเออเดี๋ยวเข้าไปดู
กูอยากรู้ว่ามันเสียงมัน delay เปล่าแค่นั้นแหละ คือถ้ามันใช้ได้ก็ GG นะ เฮ้ยรดน้ำผิด โคตรฮา
บ๊อบโคโลเอาคลิปมาให้ดูหน่อย
stream อยู่เหรอ
กูแชร์ไม่เป็นอะ
ไอ้ง่างเอ
เห็น้บ้ามันบอกแล้ว
ย
<laughs>
นี่อะไรเนี่ย
โง่ได้ใจ
มึงหาช่องกูกันดี เออมันก็เข้ามา
โง่ได้ใจ โง่ได้ใจ
ตึงตึงตึง
นี่ใครเนี่ยไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเคยกด subscribe เลยเนี่ย
ตึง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  ตึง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 
โอ้ยเหี้ยแดกปลาสิบสิบเอ้ยสิบสิบพ่อมึงดิบดิบเลย
ตึง
แตกพา
แตกปลาสิบสิบคืออะไรวะ อะไรกูแค่รดน้ำผักแค่นี้มันเหนื่อยแล้วเหรอ ชีวิตนี้มึงไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะทั้งนั้นอ่ะนะ
ช่วง
ช่วงนี้ชีนะ
ตึงตึงโป๊ะ ตึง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 
ช่วงนี้อัญชลีนะ
ไอ้สัตว์
กระดาษอัญชลีก็หมด
นี่เพื่อนกู
โอ้ยแชร์แนวแนวลิงก์ยูทูบดิ
เออเดี๋ยวกูส่งไปให้ ตึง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 
ไอ้เหี้ยข้างหลังอัศวินข้างหลังอัศวินกูมันเขียนไปธงชาติไทยอ่ะ
ใช่อ่ะ
เออมันมีให้สร้างโลโก้อยู่ที่อินบินส่งมาให้ดูอะโลโก้เป็นโลโก้ของตัวเองสร้างเป็นธงชาติประเทศไทย
ไอ้เหี้ยมันแชร์ไงวะ
ลิงก์ YouTube ด้านบนไงอีโง่
คือตอนนี้กูหาลิงก์กูไม่มีเว้ย
URS อะ URL ด้านบน YouTube อะไอ้ควาย
นี่กูต้องเข้า YouTube ใช่ไหม
ช่างมันกูกดเข้าไปดูก็ได้ กูกดเข้าไปดูเองก็ได้
เดี๋ยวเย็ดครับ
Astronormal นี่ไง
เออมันขึ้นมา live stream วะ
นี่ไง stream สดของ Astronormal
เออนี่มาละมาละ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ มันลื่นไหมลองดูดิ
โอ้ย โอ้ย
นี่กูมีเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหม
ยินดียิน มีเสียงกูด้วย
เยสเอาเรื่องว่ะ
ตั้งชื่อไลฟ์เป็น test live stream
ดูด้วย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ลื่นลื่นลื่นลองเดินดิลองเดินดิ
ลองเดินเหรอ
ลิงก์อะไรยังไม่รู้เลยเอามาให้ดูหน่อย
อ่า
เออนี่ไง
มึงหาชื่อช่องกูดีกูส่งให้เป็นร้อยรอบแล้วไอ้เบน
อ้าวเหรอ
เออ
เพิ่งรู้
เพิ่งรู้คืออะไรวะ
คัดลอก URL <laughs> ดู
ทำหนึ่งนะ
ดูแล้วดูแล้ว
โอ้ตั้งชื่อไลฟ์เป็นอย่างนี้เลยดิ
อันนี้ กำลัง
นี่ไงมีเสียงเนี่ย
จะไปตั้งอยู่
live stream
นี่ไงเห็นยัง
เออ
ขอปิดเสียงก่อนเสียงสะท้อน
stream อะไรนะตั้งอะไรนะตะ
เนี่ยกระตุกไหมเนี่ยไม่เห็นกระตุกเลย
ตั้งอะไรวะตะ
test live stream
ไม่รู้
ฮะ
Mortal Kombat
ตั้งว่าอะไร ฮัลโหล
test live stream
เออ
ไอ้นางงกูพูดตั้งนานละ
เจ็ด เทส
โอ้บอบ
ไลฟ์
ส่งเว็บมาดิส่งเว็บมาดิ
ชื่อท็อกไง
ในท้องไง
ไหนวะ
โอ้โห
ไหนวะ
มึงดูที่กูในแชทดูที่กูเขียนในแชท
วอบมี GTA V ด้วยนะ
live stream อะ
ไอ้เหี้ยคุยกัน <laughs> เอาอ่ะ เดี๋ยวก่อน
บอบโหลด GTA V ที่ไหน
โหลดใน Google ไงมึงก็เคยโหลดไหมหาพ่อมึงโหลดให้
รู้ได้ไง
เออกูเคยถามพ่อมึงอยู่
แปลเออจริงด้วย เขียนว่า
เออ เอ้ยเดี๋ยวกูส่งลิงก์มาให้แป๊บหนึ่ง
โหลดนานปะถึงปีปะ
2 วันอ่ะ2 วันโหลดเสร็จ
อืม
เอ้ยอันนี้คือ
ไวรัสล้วน
แค่ แก้ไขชื่อก็เสร็จแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเกมค้าง
คือมันไม่ต้องบันทึกเหรอวะ มันไม่ต้องมาบันทึกเหรอหรืออะไร
บอจอบปีบ๊อบ
มากูเล่นเกมต่อ
บอจอบปีบ๊อบติดติดติดตีดีดีตีดีตีดี บอจอบปีบ๊อบติดตีดี
จึงจึงจึง
เบาดิ
ตึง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 
เข้า OS แล้วได้เงินด้วยนะ
ตึงได้ดิ
บางครั้ง
ตึง ตึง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 แต่เขาว่าฟรี
มีอะไรทักมานะ
อะไรนะ ไม่เขาว่า Freedom ให้เงิน
มีอะไรทักมา
ตะกี้พูดอะไรวะ
มีอะไรทักมาดูทูนอยู่
อ๋อ ไม่เขาว่า OS Caster มันเฮ้ย Freedom มันให้เงินเยอะกว่า แต่ว่าที่กู
ฟรี
ครับ
อยากอยู่
ดอมคืออะไร
อะไรกัน
Freedom ก็คล้ายๆ TGN นั่นแหละ
ที่บ๊อบเข้าอยู่เหรอ
ใช่
ที่มันได้เยอะเพราะอะไรเปล่า
เพราะอะไร อะไรเหยอะ
ไม่รู้
นั่นไง
ไม่รู้
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
พรุ่งนี้ cast เกมอะไรดี
ไม่บอกหรอก บอกเดี๋ยวก็รู้ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
คนละเรื่องเลยนะมัน Dead by Daylight
อย่างนี้ก็ได้เหรอ ทำไมกูไม่เห็นวิดีโอตัวเอง
cast เกมอะไรดี เฮ้ย
stream วะ
เฮ้ยทำไมมีคน live stream เยอะจังวะ stream แบบสดที่แนะนำโอ้โหเป็นตอกิโลเลย
I don't know เฮ้ยอามีนอามีน
อีกอย่าง
มันดูตัวเอง live stream ไงวะ
โอ้ยง่ายๆ เล่นอยู่ในเกมใช่ปะล่ะ
อ่า
เปิด YouTube พี่จะดูอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ย
อ่า
ก็เปิดที่เคยเปิด stream ใน YouTube อะ
อ๋อเปิดในหน้านั้นเลยเหรอ ว่า
เปิดตอน live stream อะมันจะมีคนพูดใช่ปะล่ะ
ไม่ว่าเปิดในหน้านั้นเลยใช่ป่ะ
เออสตรีมมิ่งอะ stream
เออเออเออ กูไม่เปิดกูปิดไปละกูปิดไปละ
แบบสดอะ
<laughs>
เปิดเองมันยังอยู่มันยังอยู่
เหรอ เปิดหน่อยก็ดี
แล้วก็กดเข้าออกเข้าออกกันตลอดอะ
ไม่มันรีให้ตลอด
ส่ง เปิดหน้านี้ไว้ แบบ จอบพี่บ๊อบตืดตืดเนี่ยหน้าเนี้ย หน้าที่เคยเปิดอยู่อะ เปลี่ยนโลโก้ดีกว่า
อ๋อ อ่าทำไมอ่ะ ก็เปิด
ก็ถ้าเล่นเกมอยู่ก็อ่านคอมเมนต์ไปด้วยก็ได้
เปิด
แต่ถ้ามันให้เกมน้ำจอเล็กหน่อยนะ
เหรอ ขณะนี้คนดู 0 คนกู
หรือจะอ่าน
live stream ไปเพื่อคุยอะไร
เอ้ยแค่ทดลองทดลอง อ้าวและไอ้ที่บ๊อบเข้าอยู่อะมันคือวงการเลยนะ
TGN เฮ้ยเฮลี่
GGN
เฮลี่ไปไหน
เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะ subscribe อะ
500กว่า500 1,000ก็เข้าได้แล้ว แต่ว่า
1,000
500ก็เข้าได้ บางคน300เข้าได้เลย
มันคงจะชวนมาใช่ปะ
ใช่
ไม่รู้เรื่องหรอก
เล่นนี่
มันจะชวนมาใช่ไหม
กูเล่นจนกูจำตัวละครได้หมดละ
มีคน
Stardew Valley คุยให้เสร็จ ตอนนี้จีบเลอาอยู่แต่ไม่รู้เลอาอยู่ไหน
อะไรจีบ จีบไออาร์
เลอาตัวละครในเกม
หน้าตาเป็นไง
หน้าตาก็เป็นอุ้ยเอ้ย เข้า cutscene เฉยมีอะอย่าง
เป็นก็อดซิลล่าตัวใหญ่
คือมันเหม็นจังเลยอ่ะ เฮ้ย
ถ่ายทอดสดอยู่เหรอ
อะไรอ่ะ ทำไมมันล็อกเนี่ย ฉันต้องการจะสำรวจมัน สำรวจทำไม
อ๋อ
ฉันคิดว่ากันเทอร์น่าจะมีกุญแจนะ แล้วไอเด็กมึงไปยุ่งทำไมล่ะ ศาสตราจารย์กันเทอร์น่ะเหรอ ที่เขาอยู่ใน museum อะนะ ใน museum แปลว่าอะไรวะ <laughs> ไอ เขาเรียกอะไรวะพิพิธภัณฑ์ ทำไมมึงคิดอย่างนั้นล่ะ
ยูโคเซียม
นั่นมันโคลอสเซียม
ไม่รู้ ไม่รู้
ฉันเจอกุญแจเก่าๆ อยู่ในกระเป๋า เมื่อนานมาแล้ว มันน่าจะพอกับประตูนี้นะ ไอ้เหี้ยเขียนตั้งเยอะแปลนิดเดียว อิวเฮ้ย มีเสียงอะไรอะ มีเสียงอะไรอะ ไอเด็ก
หึ
เปล่าไอเด็กมันลนหาเรื่องกัน มีอะไรขยับอยู่ข้างในก็ไม่รู้ แล้วพระเอกก็จะวิ่งไปดู
G A
เอาว่าเอาลิงก์ว่าแล้วส่งมาให้
เอา
น่านชิบหาย พระเอกกูโดน อันหนึ่ง
มีไวรัสปะ
ก็มีตลอดอะ
ฮะ
ต้ากูเก้า เยส กากไวไวอะไรวะ กูต้องห้าใส่ไหม มึงจะส่งอะไร
ให้กูเป็นผู้คุม stream เลย
<laughs>
ผู้คุม stream อะ
โคตรหา พวก หน้า เอาพิมพ์ภาษาอังกฤษด้วย
เอาอะไรต่อ
นี่ นี่มันมีเขียนว่า
เอา
สำหรับเป็น
ใครก็ส่งอะไรเยอะแยะวะ
อะไรอะ โหมด กลางเอ้ยโหมดกลางคืนใน YouTube Gaming
แม่งคืออะไรวะ
ไม่รู้ เข้าไปดูด้วยกัน
ใครเขา live stream อยู่
อุ้ยอ๋อ คนที่ live stream ตอน สะท้อนอีก
สะท้อนอะไรวะ
ช่างมันเถอะไม่มีอะไร
มาเดี๋ยวส่งลิงก์มาให้
นี่กี่โมงแล้ว 4 ทุ่มเอง4 ทุ่มเอง
มาบอกเลยอยู่ยันตี 3เราเล่น
จริงหรือ
เราเล่นเราเล่น
อ้าวส่งอะไรมาให้
โหลด GTA โหลดเถื่อนโหลดดี หรือเปล่า
ไวรัสเต็มเลย
ใช่แล้ว
มีไวรัสปะ
มีเด้ มีคนดูสี่คน
โอเค
มีคนดูสี่คน
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
มา กูพร้อมกูเล่นต่อ
มาดูก็ดู ปั๊บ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 
เขาจะทำเสียงเท้าเดินตาม
ขี้เกียจลง Windows ใหม่นะ
ไม่ต้องลงดิ ใช้ Windows แหละ
Windows โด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 7
เอ้า กูได้ เลอาสองดาว เอ้ยสองหัวใจตั้งแต่เมื่อไหร่
ขี้เกียจให้นี่ขี้เกียจโหลดของมา
ใช้ Windows เวอร์ชันอะไร Win 7หรือ Win 8หรือ Win 10
7
เฮ้ย เลอา เย้เจอแล้ว ให้ของ เออ ให้ของครบแล้วนะ
เล่นเล่นอะไรดีนะ Minecraft เนี่ย Minecraft ที่เพิ่งโหลดเนี่ยห่วยแตกที่สุดเลย
เล่น Stardew Valley ออนไลน์กัน เอ้า
มีด้วย
นี่ ไอ้เย็ดกูเข้าบ้านเลอาได้แล้วล่ะ โคตรเท่ นะงี้กูมาหาได้ทุกวันละโคตรดี ตืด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 โอ้จะตาย ตืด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  โอ้ยเสียงไม่โคตรสูงเลย เฮ้ยใครอะ ฟันแม่ง รู้ใครไปละ เคยเห็นพวกเขา live stream กันอะ Stardew Valley เล่นกันจนเทพ แม่งแบบโคตรเถื่อน
อืม
เล่นกันได้ไง วะ
live stream มือใหม่ก็ อาจจะเล่นกากๆก็ได้
กูเนี่ย
คนดูก็เบื่อ
กูเนี่ย
แล้วก็ไปกดดิสแล้วก็กระทืบ dislike รัวๆ
อย่าลืมกระทืบไลค์ถึงห้าม
อย่าลืมกระทืบเอ้ยอย่าลืมกระทืบ dislike ให้บ๊อบด้วย
กูจะปิด channel
เอาให้เยอะกว่ากดไลค์
กูจะไปปิด channel มึง จำไว้
<laughs> อย่า
โดนแน่สัตว์
อย่า
มึงไม่รอดแน่ กูจะไป report
พูดเล่น
กูจะสมัครรหัสใหม่แล้วก็ไป
พูดเล่น
report กูจะไป
เฮ้ย
dislike กูจะไปจ้างคนจีน dislike วิดีโอมึงให้หมด กูจะให้เขา report ช่อง จนกว่าพวกมึงจะไม่มีที่อยู่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อันนั้นก็เกินไปนะ
ขนาดนั้น
แสบตาเลย โอ้โหไองี้กินไม่เถอะครับ
ขนาดนั้น
เออ
ขนาดไม่ระเบิดคอมเลยนะ
เอาไหมล่ะ ก่อนระเบิดขอการ์ดจอก่อนนะ
อะไรอะบ๊อบเกาไข่ให้แมวทำไมอะ
ไหนวะเกาไข่ให้แมว
จะส่งไปให้
แมวบั๊กเหรอ ใช่ปะ ใช่แมวบั๊กปะ
ไม่รู้ว่าแมวพันธุ์อะไรอะ
พันธุ์ไทยเนี่ยไม่รู้แม่งพันหาอะไร แม่งเดินเข้าบ้านกูกูจับเลี้ยงหมดอะ
ที่ไม่มีขนอะ
ที่ไม่มีขนมันก็มีขนทุกตัววะ
มันมีบางตัวที่มันไม่มีขน
แมวบ้าน
ดูแลสตรีมมิ่งแบบที่แท้จริงแป๊บหนึ่งเอ้ยไอ้นี่มันนักรบ อันนี้มันนักรบ
แม่งดูกันกี่คนแล้ววะ คนดูหนึ่งคน โคตรเทพ
ใคร
กูอะ คนดูศูนย์คน
โอ้ <laughs>
คนดูศูนย์คน จ้ะเอาที่สบายใจนะไอ้สัส
นี่ส่งไปให้ในทอกนะ
ส่งมาได้หมดอะ
เนี่ย เขาเรียกว่าที่แท้จริง แท้จริงเขียนก็ผิดด้วย
อะไรวะ
C ลองดูดิ CSGO เออโอเคปรับมาละปรับมาละช่างมันเถอะ ไข่ทอดสด เขียนผิดอีกแล้ว ตลอดเลย
อะไรอะ
เห็นตอนแรกว่ามีอะไรปะ
ทอดเสียเจียว มีมึงไง มีมึงไง
ตอนนั้นไม่มีหน้ากาก
อ๋อ
มีแต่ไม่ยอมใส่ มันแน่นหน้า
โคตรกาก
เหลือง
โคตรกาก
อันนั้นมันแค่ครั้งแรก
โคตรกาก
โอ้โหคนดูตั้ง12 คน
ดึงตึดึงตึดึง
ทำมาแต่เมื่อคืนละ
ต่อไปนี้
ทำคลิปธรรมดาดีกว่า
กูจะ live stream
ดีกว่า live stream อีก
กูจะไม่ตัดต่อ <laughs> ล้อเล่น ช่วงนี้ว่างครับ
อย่าเลย
ช่วงนี้ว่างเกมเล่นการบ้านไม่ทำว่างตรงไหนวะ
อืม
ขี้เกียจเล่นแล้ว กูปิดไลฟ์ตรงนี้เลยแล้วกันนะ ไลฟ์มานานแล้วพอ
แล้วเขาก็จะกระทืบไลค์เอ้ยกระทืบ dislike
กระทืบไลฟ์ถึง50,000กระทืบไลฟ์ถึง 50,000
กระทืบ dislike ให้ถึง 50,000
กูไปแล้ว
กระทืบ dislike ให้ถึง60,000นะ
พอใจเย็ดๆไปละ